สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับรายการลูกทีเด็ดมวยไทยอีกแล้วนะครับ เดินทางมาใน อี พี ที่สองเนาะวันนี้ก็จะพามารู้จักซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย เสี่ยถัง หรือว่ารถถังจิตรเมืองนนท์นี่เอง ถ้าเป็นฉายาของฝรั่งเขาเรียกว่า The Iron Man ครับ The Iron Man เมืองไทย ใครจะไม่รู้จักเขาซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งณตอนนี้ บอกเลยว่าเชยสุดๆครับ ทั่วโลกรู้จักเขาหมด ต่างโชว์ตัวไปทั่วครับ ใครพูดถึงรถถังก็ต้องคิดถึงประเทศไทยและมวยไทยครับ วันนี้เราจะพามาดูความยิ่งใหญ่ของรถถังนะครับ ว่าเขามีลูกทีเด็ด หรือว่ามีลูกแม่ไม้มวยไทยทีเด็ดอะไรบ้างที่ทำให้เขาโด่งดัง เป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งณตอนนี้ กล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่ารถถังเนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งครับ ผมยกให้เป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของ ONE Championship นะครับสำหรับมวยไทยของเรา เพราะฟอร์มเฉิดฉายเหลือเกินครับผม เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยครับ มาในส่วนของประวัติเบื้องต้นของรถถังก่อนนะครับ รถถังเป็นแชมป์โลกฟลายเวทมวยไทย รถถัง The Iron Man จิตรเมืองนนท์น้ำหนักพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์หรือ หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ประเทศไทย อายุ ยี่สิบห้า ปี ทีมจิตรเมืองนนท์
ในส่วน
ของสถิติ สาม ไฟต์ย้อนหลังครับ ก็สามารถชนะโจเซฟลาซิริ ชนะจีตัวยีปู และก็ล่าสุดชนะเอสกาทาบาเรสน็อกไปยกที่ สอง ได้อย่างสวยงามครับ ดูจากสถิติแล้วจากการแข่งมวยไทย สาม ยกหรือ ห้า ยก บอกเลยว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกและตอนนี้ได้เลยครับ ไม่มีใครกล้ามาต่อกรนะครับ อย่างเอสกาทาบาเรสล่าสุดที่บอกว่าจะปราบรถถังให้ได้ สุดท้ายก็พ่ายน็อกไปในยกที่ สอง แบบหมดสภาพ บอกเลยว่าเขาคือสุดยอดมวยไทยครับ แล้ววันนี้เราจะพามาศึกษาดูว่าเขามีลูกทีเด็ดอะไรบ้าง ที่ทำให้เขาขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกได้ขนาดนี้ครับ เราไปชมกันเลยครับผมมาดูในส่วนของทีเด็ดของเจ้ารถถังครับว่ามีหมัดหรือมีเข่ามีเตะมีศอกอะไรบ้างครับ ลูกแรกที่เราได้เห็นส่วนมากก็จะเป็นหมัดฮุกครับฮุกซ้ายฮะนี่ฮะเวลาจับขาได้เนี่ยเขาจะเป็นจังหวะที่หนึ่งให้รถถังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อยท้องหรือซ้ายขึ้นหน้าเนี่ยแต่ว่าลูกนี้ตอนที่เจอกับกอนซาเวสนะครับถ้าเตะมาแล้วจับขาได้ เพราะว่าเป็นกติกาของมวยไทยนะครับ ถ้าเกี่ยวขาได้แบบนี้ครับซ้ายฮะเตรียมเลยฮะเห็นไหมครับตามภาพภาพที่สองปุ๊บ ยกแล้วครับยกขึ้นปั๊บภาพที่สามเคลี้ยงเลยฮะปั้งเนี่ยฮะเข้ากระโดงเลยฮะ คือบอกเลยว่ารถถังเนี่ยลูกนี้ลูกถังจะทำได้ดีตลอดนะครับ สังเกตว่าหลายๆไฟต์เวลานักเตะ นักชกชาวต่างชาติพลาดในการเตะมาแล้ว รถถังเกี่ยวขาได้เนาะไปกติกามวยไทย รถถังจะใช้หมัดเคลี้ยงฮะเนี่ยเป็นหมัดฮุกเนี่ย ซึ่งหมัดสั้นๆก็ทำได้ดีครับ ซึ่งยากนะครับในที่จะทำได้ในการฝึกฝนถ้านักมวยไทยทุกคนมีหมัดนี้ไว้ก็ถือว่าสุดยอดครับถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีของของการต่อกรกับนักชกชาวต่างชาติเนาะเวลาถอยเราเดินเข้าเร็วอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกเอาหมัดนี้เคลี้ยงเข้าไปได้เลยฮะโดนแม่นทุกหมัดนะฮะมาในส่วนลูกต่อมาครับลูกต่อมาก็จะเป็นลูกซ้ายกินเปล่าครับหรือว่าซ้ายเด้งหน้านั่นเองครับเอ่อตัวนี้รถถังมีความพิเศษอย่างหนึ่งคืออ่าตั้งการ์ดซ้ายตั้งการ์ดขวา แต่ว่าเขาสามารถทำได้ดีทั้งสองข้างนะครับ อาจจะเป็นการถนัดทั้งสองข้าง แต่ว่าเวลาเขาตั้งซ้ายเนี่ยซ้ายเดินนำเนี่ยซ้ายของรถถังสังเกตดูฮะจะดีดได้เร็วมากครับปั้งปั้งเนี่ยฮะภาพแรกก็ดีดแล้วภาพที่สองปุ๊บภาพที่สามขึ้นเลยฮะปั้งครับเวลาซ้ายนำตลอดเนี่ยรถถังจะมีหมัดนะครับกำไว้ตลอดสังเกตดูนะฮะซ้ายซึ่งซ้ายนำของรถถังเนี่ยเป็นการเข้ามวยที่ที่ดีมากครับสำหรับมวยที่ตั้งรับเนี่ยจะรู้สึกแย่หน่อย ติดติดขัดขัดเพราะว่าจะมีซ้ายหน้านำตลอดครับทำได้ดีคล้ายๆกับชิงกิตครับชิงกิตก็จะมีซ้ายที่น่ากลัวนะครับซ้ายยืนหน้าแต่ว่าดีดขึ้นได้ตลอดแต่รถถังจะดีดเร็วฮะ เร็วเร็วแต่ว่าไม่ได้มีลูกหลอกนะครับแต่ว่าปั้งนะฮะดีดเข้าแล้วก็หมัดต่อเข้าหนึ่ง สอง สามครับน่ากลัวมากครับสำหรับลูกนี้ ซึ่งรถถังก็เองก็ทำได้ดีตลอดนะครับสำหรับลูกซ้ายหน้านำนะครับก่อนเข้ามวยมวยถอยนะครับถือว่าทำได้ดีครับลูกนี้ครับหน้าอ่าเป็นเป็นต้นแบบที่ดีครับหน้าหน้าหน้านำไปใช้นะครับเวลาอ่านักมวยไทยเราต่อกรกับนักมวยฝรั่งฝรั่งจะกลัวครับเวลาเราเข้ามวยแบบนี้ครับมันน่าเกรงขามครับเข้าปุ๊บแล้วซ้ายหมัดขวาต่อเงี้ยน่ากลัวครับผม ต่อมาครับลูกหมัดสั้นของเจ้ารถถังครับเนี่ยฮะหมัดสั้นๆครับถ้าหมัดสั้นๆเนี่ยคุณถ้าเคยถ้าติดตามนักมวยก็จะเป็นปาเกียวครับแมนนี่ปาเกียวสามารถชกระยะประชิดเนี่ยชกหมัดนำแล้วก็ระยะประชิดตบได้แรงมากครับซึ่งเจ้ารถถังก็ทำหมัดฮุกระยะสั้นๆเนี่ยได้ดีมากครับทำให้เกิดมีนับมีน็อกครับคือทุกลูกของรถถังนี่หนักเร็วแรงคมครับเนี่ยฮะดูใกล้ๆฮะดูจากภาพแรกนะครับตั้งปั้งซ้ายเข้ามาแล้วก็ขวาต่อเลยฮะบอกเลยว่าหมัดสั้นๆของเจ้ารถถังเนี่ยเป็นเป็นหมัดที่ทำได้ดีครับแล้วเป็นหน้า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 นำไปใช้หน้านำไปฝึกฝนครับหมัดฮุกสั้นๆเนี่ยฮะเป็นหมัดคล้ายๆปาเกียวน่าสนใจมากครับในในลูกนี้ครับมีนับมีน็อกได้ตลอดครับเนี่ยครับหนึ่ง สอง สามของรถถังนี่มีให้เห็นตลอดครับหมัดสั้นๆทำได้ดีฮะลูกนี้ฮะ สำหรับลูกต่อมาครับก็เป็นยังเป็นคงเป็นหมัดเหมือนเดิมเนาะเป็นหมัดเคลี้ยงฮะเห็นไหมฮะลูกนี้ครับกอนซาเวสโดนเข้าไปนะครับเนี่ยพอหน้าเปิดครับ สังเกตดูว่าซ้ายของกอนซาเวสเตะปุ๊บหน้าเปิดแล้วฮะการ์ดตกรถถังไปแล้วฮะซ้ายเปี้ยงฮะลงไปเลยฮะทำได้ดีครับลูกนี้เร็วแรงมากครับขนาดผมกดภาพ slow เนี่ยยังไม่ทันเลยนะครับหมัดมีความเร็วมากครับสำหรับเจ้ารถถังฮะทำได้ดีครับลูกแบบนี้ครับน่านำไปใช้แล้วก็น่านำไปประยุกต์ใช้น่านำไปฝึกซ้อมครับถือว่าใช้ได้ดีทำได้ดีครับเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดีมากครับเนี่ย
ต่อไปครับก็จะเป็น
ตอนที่เจอกันกับแฮกเกอร์ตี้ครับมีลูกทีเด็ดอะไรบ้างที่เอาแฮกเกอร์ตี้อยู่หมัดเนี่ยฮะก็เป็นลูกเดิมครับบอกเลยครับลูกห่างๆมาเนี่ยมัวแต่หวงบนแต่ลืมกลางครับลืมลำตัวครับปัง ดูครับรถถังทำได้ดีมากครับสุดแขนนะครับใช้หัวไหล่นะครับฟาดเข้าไปเต็มลำตัวแล้วปึ้งลูกนี้ครับสามารถทำให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยผ่อนแรงผ่อนเบาไปพอสมควรครับหายใจติดๆกับขัดเลยครับวันนั้น แล้วก็นี่ฮะเป็นลูกตั้งที่ดีครับเวลาจับขาเวลาสังเกตเวลา เจอกับนักชกหลายๆคนนะครับรถถังเนี่ยเวลาเกี่ยวขาได้เนี่ยจะเป็นมวยที่ไม่ปล่อยโอกาสให้หายไปเลยนะครับเนี่ยขว้างเข้าลำตัวครับไม่ขว้างเข้าลำตัวก็หนึ่ง สอง สามใบหน้าเข้าคางเข้าเข้าคางซ้ายเข้าคางขวาครับเข้าใบหน้าครับเลือกที่ใบหน้าหรือไม่ก็ลำตัวแต่ลูกเด็ดๆก็คือที่ฮุกลำตัวครับนี่ครับจับขาได้ปึ้งนะฮะเนี่ยสังเกตดูครับปึ้งสุดแขนเลยนะฮะเวลาเขาฟาดหมัดเข้าไปเนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับสังเกตดูจากการงอแขนนะครับปึ้งเนี่ยฟาดแขนเข้าไปครับแฮกเกอร์ตี้วันนั้นโดนบอกเลยว่า ก็ทำให้ร่วงลงไปในยกที่สามครับนับสามเลยครับสู้ไม่ไหวจริงๆครับปึ้งเข้าลำตัวเลยฮะแฮกเกอร์ตี้วันนั้นก็นับสามไม่ไหวฮะปึ้งเนี่ยฮะเห็นไหมครับสังเกตจากภาพครับสุดหัวไหล่เลยครับแล้วก็ลูกสั้นๆก็ทำได้ดีครับเวลาฮุกเข้าลำตัวครับเลือกเลยครับตรงชายโครงครับลูกนี้ตัดลำตัวได้แรงมากครับแล้วก็ต่อมาตอนเจอกันล่าสุดกับอ่าเอสกาทาเบเรสนะครับเนี่ยฮะจับขาได้เป็นจังหวะที่หนึ่งครับรถถังจะเลือกเลยครับจะขึ้นบนหรือลงล่างแต่วันนั้นเลือกลำตัวครับตึงครับเข้าจุกพอสมควรครับวันนั้นก็จะมีศอกกลับของเอสกาทาเบเรสเนาะแล้วก็รถถังหลบได้แล้วก็ใส่ซ้ายให้เลยครับปังเข้าศอกแล้วก็ล้มลงไปครับถือว่าหมัดสั้นศอกสั้นเนี่ยรถถังครบหมดแล้วก็ลูกขว้างลูกฮุกยาวๆไกลๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับสำหรับรถถังครับเร็วแรงคมครับเนี่ยครับเป็นมวยสไตล์มวยของประเทศไทยมวยไทยเราเนี่ยเป็นมวยที่แบบนี้เป็นมวย
ก็ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ
fighter ที่ดุดันแล้วก็ฝรั่งน่ากลัวครับเวลาเข้าไปเนี่ยสายตาเร็วคมครับเวลาโยนหมัดหรืออะไรจะหลบได้หมดครับสำหรับรถถังเองถือว่าทำได้ดีฟอร์มดีมากครับแล้วก็ในส่วนของในส่วนของลูกลำตัวเนี่ยน่ากลัวแล้วก็เป็นลูกที่เร็วแรงมากครับเวลาตัดลำตัวครับทำให้ทำให้เนาะอย่างว่ามวยชาวชาวต่างชาติเป็นส่วนมากจะเป็นคิกบ็อกซิ่งซะส่วนใหญ่ที่กล้ามาเจอกับมวยไทยของพวกเรานะครับก็แต่ว่าพอมาเจอการบี้การเข้าเบียดการเข้าทำที่ดุดันเนี่ยทำให้ชาวต่างชาติกลัวครับลูกแบบนี้ครับก็ฟังไปแล้วเนาะสำหรับลูกที่เด็ดของเจ้ารถถังครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าเนาะว่าจะเป็นลูกที่เด็ดจากใครที่เราจะมาศึกษากันร่วมกันนะครับว่ามีลูกที่เด็ดแบบไหนเกมรูปเกม ทั้ง สองสาม เกมเนี่ยเรายกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันเขาจะมีทีเด็ดเขาจะมีความเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ในด้านนั้นนะครับอาจจะเป็นบางลูกก็บางคนก็ถนัดถอยบางคนก็ถนัดเดินแต่ว่านักมวยส่วนนักมวยส่วนมากก็แต่ละคนพรสวรรค์ไม่เหมือนกันครับแต่ว่าการฝึกซ้อมสามารถทำได้ทุกกระบวนท่าเหมือนกันครับให้มันถนัดเหมือนกันเราก็มาดูวิธีการแก้เกมไปด้วยกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับอีก อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นคุยก่อนเดือดหรือลูกที่เด็ดมวยไทยครับยังไงฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับขอบพระคุณครับ